ตอนนี้ก็จะมีเอ่อเหล่ารอยเท้าของไดโนเสาร์นะฮะนี่นะฮะเฮ้ย ไม่มีอะไรนะครับผม มามาเกสมามาเกสวาเลนโนซีเย่ โอ้พระเจ้าตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ยซึ่งมองไปก็มีแต่ทุ่งนานะฮะเอ่อตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าเราจะต้องเดินทางไปทางไหนนะตอนนี้ก็จะมีเอ่อ เรารอยเท้าของไดโนเสาร์นะฮะนี่นะฮะนี่ไดโนเสาร์เลยนะฮะเราก็อาจจะเจอไดโนเสาร์ตอนไหนก็ได้ก็ไม่รู้นะฮะเราก็เตรียมตัวที่จะเอาตัวรอดนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะเดินไปนะฮะซึ่งบอกเลยว่าคุณไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่นะครับผมโอเคเราก็จะเจอถุงปุ๋ยนะฮะซึ่งเรากำลังจะเดินทางกลับบ้านนะ เราก็จะเอาถุงปุ๋ยมากางนะเพื่อไม่ให้มันร้อนนะ <laughs> ไอ้เหี้ยถุงปุ๋ยแล้ววะเนี่ยเฮ้ย ไม่มีอะไรนะครับผมโอเคเฮ้ย นั่นคือ biker หรือเปล่าฮะรถของ biker ใครเอ่ยนะโอ้แม่สาวน้อยเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านด้วยเจ้ามอไซค์คันนี้นะฮะโอเค ตอนนี้เราก็จะ หากุญแจรถนะอยู่ตรงไหนนะครับผม ก็จะมีอ่า ดินแตกแล้วก็จะมีปลาคอนไหมไม่น่าจะมีนะฮะโอเคเดี๋ยวเรา จะกลับบ้านเลยนะอุ้ยจ่อ กูบ้าเปล่าวะ <laughs> โอเค กลับบ้านกันดีกว่าครับผมก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ ที่นาใครก็ไม่รู้นะฮะก็ขออนุญาต พื้นที่เจ้าของที่นะ ขอถ่ายทำนิดนึงนะฮะเป็นเรื่องของ แบกังไบเกอร์นะ <laughs> โอเคมีกุญแจด้วยนะโอ้โหรถกูเองนี่แหละเฮ้ย โอเคครับผมเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะฮะ
Okay.
ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้นะฮะเราจะกลับยังไงนะฮะเพราะว่าขี่มาเรื่อยๆยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้โหก็ขี่มาชมบรรยากาศเอ่อแถวบ้านนอกนะฮะ ก็บรรยากาศดีนะครับผมก็ดีกว่า เราขับรถในเมืองนะฮะเจอ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเงี้ย เราก็มาสู่บรรยากาศที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะ ธรรมชาตินะครับผม ก็ขี่รถเล่นๆมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคกลับบ้านกันดีกว่านะฮะ นั่นก็คือต้นตาลนะฮะถ้าเป็นตอนเด็กๆก็ อ่าเอาต้นตาลเอ้ยเอาต้นตาลเอาเม็ดมันเออเอาเม็ดมันมากินนะฮะ มันก็จะใสๆนะฮะ คือที่แซ่บเด้ ผมว่าทุกคนน่าจะเคยกินนะ บอกเลยว่าอร่อยมากนะฮะ เนี่ยพอเล่นโค้งได้อยู่นะฮะ เนี่ย โอ้ เฮ้ยไอ้หนุ่มเสื้อเหลือง เออเจ้าคือรอเดี๋ยววะ
Nope.
เอออันนั้นก็จะเป็นวัวนะ วัวที่มีเขาสามเขาอะนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
<laughs> หมัวสัวไปแล้ว
มันยอดมาก
โอ้ยตกหลุมเลย โทษทีครับที่พูดคำหยาบตกใจ โอ้โหกลวยขาดเลยนะใครมันขับรถโหดจังวะ สนาม MotoGP บ้านนอกนะฮะนี่เราจะรู้ว่า เอ่อแถวบ้านนอกก็จะมี MotoGP ให้เหล่า biker เข้าโค้งกันนะ ไม่ธรรมดานะครับผม วันนี้โรลซีไอโรสเตรไอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับผม เอามาเลยสเปรนตัวสนามนแค่นไปเดียวโดโดโดนะเลี้ยวขวานะฮะ ได้อยู่นะทางแบบเนี้ย เฮลโซไปเกโทเซเอามามาเกสมามาเกสบาเลโดซีเย่ มัวสวยดีว่ะ เนี่ยเล่นโค้งกลางทุ่งอ่ะเป็นไงครับ ในการที่เล่นโค้งกลางทุ่งแล้วก็ มันเหมือนกันนะ เล่นโค้งกลางทุ่งก็มันเหมือนกันนะเนี่ย แม่นบอกไงโอ้หันหลังไม่พูดไม่จาเลยเว้ย เฮ้ย นกอะ นกนี่เหมือนไม่กลัวคนเลยเว้ย โอ้ วัวเยอะแยะไปหมดเลย โอ้เล่นโค้ง เล่นโค้งกันสักหน่อยนะฮะแก้เซียนนะฮะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะฮะแล้วก็กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สำหรับวันนี้ bye bye ครับซูโบโมโตไปก่อนนะครับ bye bye